อริยสาวกย่อมรู้ปฏิจจสมุปบาทโดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่น ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมไม่มีความสงสัยอย่างนี้ว่า เพราะอะไรมีอะไรจึงมีหนอ เพราะความเกิดขึ้นแห่งอะไรอะไรจึงเกิดขึ้น เพราะอะไรมีสังขารทั้งหลายจึงมี เพราะอะไรมีวิญญาณจึงมี เพราะอะไรมีนามรูปจึงมี เพราะอะไรมีสลายตนะจึงมี เพราะอะไรมีผัสสะจึงมี เพราะอะไรมีเวทนาจึงมี เพราะอะไรมีตัณหาจึงมี เพราะอะไรมีอุปาทานจึงมี เพราะอะไรมีภพจึงมี เพราะอะไรมีชาติจึงมี เพราะอะไรมีชรามรณะจึงมีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย โดยที่แท้อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นว่า เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะความเกิดขึ้นของสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะอวิชชามีสังขารทั้งหลายจึงมี เพราะสังขารทั้งหลายมีวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณมีนามรูปจึงมี เพราะนามรูปมีสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะมีผัสสะจึงมี เพราะผัสสะมีเวทนาจึงมี เพราะเวทนามีตัณหาจึงมี เพราะตัณหามีอุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานมีภพจึงมี เพราะภพมีชาติจึงมี เพราะชาติมีชรามรณะจึงมีดังนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ประจักษ์อย่างนี้ว่า โลกนี้ย่อมเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมไม่มีความสงสัยอย่างนี้ว่า เพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีหนอ เพราะความดับแห่งอะไรอะไรจึงดับ เพราะอะไรไม่มีสังขารทั้งหลายจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มีวิญญาณจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มีนามรูปจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มีสลายตนะจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มีผัสสะจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มีเวทนาจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มีตัณหาจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มีอุปาทานจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มีภพจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มีชาติจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มีชรามรณะจึงไม่มีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายโดยที่แท้อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นว่า เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับ เพราะอวิชชาไม่มีสังขารทั้งหลายจึงไม่มี เพราะสังขารทั้งหลายไม่มีวิญญาณจึงไม่มี เพราะวิญญาณไม่มีนามรูปจึงไม่มี เพราะนามรูปไม่มีสลายตนะจึงไม่มี เพราะสลายตนะไม่มีผัสสะจึงไม่มี เพราะผัสสะไม่มีเวทนาจึงไม่มี เพราะเวทนาไม่มีตัณหาจึงไม่มี เพราะตัณหาไม่มีอุปทานจึงไม่มี เพราะอุปทานไม่มีภพจึงไม่มี เพราะภพไม่มีชาติจึงไม่มี เพราะชาติไม่มีชรามรณะจึงไม่มีดังนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ประจักษ์อย่างนี้ว่า โลกนี้ย่อมดับลงด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอริยสาวกย่อมมารู้ทั่วถึงเหตุเกิดและความดับแห่งโลกตามที่เป็นจริงอย่างนี้ในกาลใด ในกาลนั้นเราเรียกอริยสาวกนี้ว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิดังนี้บ้าง ว่าผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะดังนี้บ้าง ว่าผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้วดังนี้บ้าง ว่าได้เห็นพระสัทธรรมนี้ดังนี้บ้าง ว่าเป็นผู้ประกอบด้วยญาณอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ว่าผู้ประกอบแล้วด้วยวิชชาอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ว่าผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้วดังนี้บ้าง ว่าผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำระกิเลสดังนี้บ้าง ว่ายืนอยู่จดประตูแห่งอมตะดังนี้บ้าง ดังนี้แล